ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา พี พี วี SUV จากค่าย Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่กับ Pajero ตำนานกำลังจะกลับมาอีกครั้งพร้อมขุมพลังไฮบริดเตรียมเปิดตัวในไทย สองพันยี่สิบหก นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวกของ Mitsubishi หลังจากซุ่มเงียบอยู่นาน ก็มีการเปิดตัวรถยนต์ SUV ไป สอง รุ่นนะอย่าง X-Force แล้วก็ Destinator บนโครงสร้างหรือว่าโครงการ SUV Compact นะครับ ดี เอส ที นะ แล้วล่าสุดนะครับก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่อย่าง Pajero นะครับที่จะมีการนำในส่วนของรุ่นที่ยกเลิกไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับอย่าง Pajero ที่เป็นรถออฟโรดนะสายออฟโรดกลับมาทำตลาดอีกครั้ง ด้วยการประสานร่างเข้ากับ Pajero Sport นะครับในเจเนเรชันใหม่นะที่จะเปิดตัวในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับการอัปเกรดนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แน่นอนว่าตัวรถจะมีการออกแบบเป็นทรงกล่องหรือว่าทรง boxy อย่างที่เราได้เห็นภาพ spy shot หรือว่ารถที่วิ่งทดสอบนะครับก่อนหน้านี้ครั้งล่าสุดนะเป็นรถ SUV ทรงกล่องนะครับถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนจาก detail ของโฉมปัจจุบันค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียวนะครับ สาวกมิตซูบิชิรอได้เลย gen นี้รับรองว่าสวยรวมไปถึงการออกแบบ detail ดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะก็มีการวิ่งทดสอบนะครับที่อังกฤษนะตัวรถยังเป็นการแปะด้วยด้านหน้าเป็นไททันนะครับ แล้วก็ตัวถังนะเป็นปาเจโร่นะครับรุ่นโฉมปัจจุบันนะก็ยังไม่ได้เห็น detail อะไรชัดเจนมากนักนะครับ เพราะว่าตัวรถนะยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมามากสักเท่าไหร่นะก่อนหน้านี้นะครับ แต่ล่าสุดนะปี สองพันยี่สิบห้า นะกับการวิ่งทดสอบนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยในส่วนของภาพรถที่อยู่ในเงาดำนะครับ จนมีการทำภาพ render ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็มีการวิ่งทดสอบสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่เป็นทรงกล่อง boxy นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การปรับเปลี่ยนครั้งนี้ครับ detail ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงการออกแบบในส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็จะมี feeling ในการขับที่ดีขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการทำตลาดนะครับ ทั้งที่ไทยนะที่ญี่ปุ่นนะครับ รวมไปถึงตลาดทั่วโลกนะ และที่สำคัญนะยังใช้ไทยเป็นฐานผลิตนะครับ ไฟท้ายนะก็จะมีการออกแบบใหม่นะครับ เป็นทรงนะแตกต่างไปจากรุ่นโฉมเดิมนะครับ นี่คือตัวรถที่มีการวิ่งทดสอบนะครับ ตัวรถก็จะมีความเหลี่ยมนะ เป็นทรง boxy มากขึ้นนะครับ ทั้งไฟหน้านะ รวมไปถึงด้านข้างนะ แน่นอนว่าล้ออัลลอยนะครับ ขอบ ยี่สิบ มาให้แน่นอน รวมไปถึงการขยายฐานล้อนะครับ การเปลี่ยน detail ไฟท้ายนะ ก็จะเหมือน X-Force ค่อนข้างที่จะเยอะ รวมไปถึงกันชนนะครับ ด้านล่างนะ ดูแล้วก็ดูดุดันแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับ Pajero รุ่นนี้นะครับ สิ่งที่น่าจับตามองนั่นก็คือขุมพลังนะครับของเจเนเรชันใหม่นะจะออกมาในรูปแบบไหน แน่นอนว่าเขาก็มีเฉพาะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อาจจะมีการเพิ่มในส่วนของ ระบบไฮบริดเข้ามาให้กับสาวก Mitsubishi นะครับความเร็วความแรงค่ายนี้ก็ถือว่าไม่เป็นรองนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่น่าจับตามองนั้นก็คือในส่วนของระบบส่งกำลังนะครับเกียร์นะปัจจุบันก็ยังเป็น หก สปีดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะก่อนรุ่น Minor Change นะครับเป็นเกียร์ แปด สปีดนะแต่ก็มีการยกเลิกไปนะครับในการทำตลาดและอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือนะครับ detail นะของตัวรถนะครับที่แฟนๆ Mitsubishi นะครับจะได้เห็นการออกแบบที่ทันสมัยแล้วก็มีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงภายในนะครับถ้ายกมาจาก Mitsubishi Triton ก็ถือว่ามีความสวยงามที่ลงตัวรวมไปถึงออปชั่นแผงแดชบอร์ดใหม่ทั้งหมดนะครับการออกแบบต่างๆของตัวรถก็จะมีความสวยงามแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งที่เราเห็นนะรถที่วิ่งทดสอบนะครับตัวรถก็ถือว่ามีขนาดที่กว้างขึ้นแต่อาจจะสั้นลงกว่าเดิมแต่ต้องรอดูคันจริงอีกทีนะครับว่าตัวรถจะเป็นยังไงส่วนแฟนๆนะหลายคนก็แอบลุ้นนะว่าจะทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยจะได้ออปชั่นเหมือนกับรุ่นที่ส่งออกไปยังต่างประเทศไหมก็เห็นหลายๆค่ายนะเจ้าตลาดเองก็ถือว่ามีการตัดในส่วนของออปชั่นออกแต่ค่ายนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาใส่มาเต็มอยู่แล้วนะครับทั้งระบบความปลอดภัยกล้องมองรอบคันต่างๆมีมาแน่นอนนี่เป็นภาพ render นะครับ detail ด้านหน้านะตัวรถกระจังหน้าไฟหน้านะครับรวมไปถึงชุดไฟตัดหมอกนะแล้วก็กันชนด้านหลังนะครับเส้นสายของตัวรถนะก็จะมีการปรับเปลี่ยนรวมไปถึงล้อแม็กนะครับล้ออัลลอยลายใหม่นะครับแล้วก็มีคิ้วล้อเสริมความดุดันให้กับตัวรถรวมไปถึงราวหลังคานะก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนให้เยอะพอสมควรนะครับถือว่าเอาใจสาวกของ Mitsubishi ที่รอคอยกันมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ X-Force Destinator ก็ถือว่าได้รับความนิยมกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวต่อกรกับเจ้าตลาดทั้งรถน้ำมันสันดาปแล้วก็รถ อี วี ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเจนใหม่ของ Pajero Sport จะเข้ามานะครับรอดูว่าจะสามารถตีตลาดและเอาส่วนแบ่งตลาดกลับคืนมาได้มากน้อยแค่ไหนแล้วแฟนล่ะครับถ้าเจนใหม่มาอย่างที่บอกไปเป็น detail หรือว่าดีไซน์รูปทรงใหม่รวมไปถึงใส่ออปชั่นมาแบบจัดเต็มและรอลุ้นนะครับว่าขุมพลังไฮบริดนะเจ้านี้จะมาเป็นเจ้าแรกไหมสำหรับรถยนต์ พี พี วี SUV ในบ้านเรานะครับเขาบอกว่าเจนนี้จะเป็นรถ SUV หรือว่า พี พี วี ที่ดีที่สุดของ Mitsubishi นะครับเพื่อที่จะควบคุมหรือว่า ขายได้ทั่วโลกนะด้วยการออกแบบทรงใหม่ทรง boxy นะครับแข่งทั้ง Land Cruiser นะครับแทงสามร้อย Ford Bronco นะรวมไปถึงการมาใหม่ของ Land Cruiser เอฟ เจ ห้าร้อย ดี รุ่นนี้ก็อาจจะมีส่วนร่วมในการเอาส่วนแบ่งในตลาดมาก็เป็นไปได้นะครับแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้เจนใหม่ของ Pajero นะครับที่ตัดคำว่าสปอร์ตน่าจะเพิ่มความดุดันมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารระบบความปลอดภัยต่างๆจัดเต็มมาให้แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นใหม่ All New Pajero จะมีความดุดันมากขึ้นกว่าเดิมและ detail ดีไซน์จะปรับเปลี่ยนไปจะโดนใจแฟนๆมากน้อยแค่ไหนสมกับการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์มาก่อนเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ